เล็อกเกล็ดในที่มา right ้างนอกเกล็ดไงนข้างในเกลยบข้างในจะไปสายไหนายใหญ่ั็มีอยู่อนนี้ทางคือทางหนาตาเท่านั้นเนี่คือพระคือังทั้งเป็นทางเดิมของธรรมที่ส่วนใหญ่ๆมีอยู่ตรงนี้เอยาัญญาแต่เนกะนี่เป็นหลักแบบมันก็ตีนแขนงของส่วนมากส่วนจะแตกแขนงก็ขึ้นอยู่กับต้นของมันลใหญ่นี่เป็นลักสำคัญ มีวามสืบต่า,า,างญาองไปทำสมครยศทีนี้นนนทีกท่านจะไปถึงหนองร,รับแตร่ป่ากับทุ่งเดอมีผุดาักมาลงมีสังค์เพ่นมาตากนี่เ็นเป็นทางพื้นฐานเป็นทางเดินที่ยากลือ ี่เกิดเอครับอามทางตาป่ปัตา,าม,ามาการขึ้นมขาขึ้น้เพราว่าเระเปมฆะขึข้นตอย่จังทาอีกเพราะว่าปฏิโมกข้ามขาข้าพระพทธเจ้ารงรู้ตรงดรงรู้ตรงเห็ ใจยกคนเดีัวที่เป็นมั่งแต่ปกติค้าปกติค้าอดคนค้าของกันของคนแต่การทำอย่างยากเย็น หนึ่งวัต่ประมาณวัตสุดาปหนึ่งันพที่จะตั้งหลังกลับกิมีพันมีเยี่ยมทั้งนั้นนะทางกทปร็ต้องการจัทการทำนทางวารตรวจให้ฟวง คือการเราจะจะจะช่วยกระชับกระดาษแต่ยังความฉลาดให้ถึงกรองความฉลาดเจอฉลาดเพม่สิบสิบไม่ฉลาดเจอฉลาดเพื่อเอฉลาดบุนี่ยแต่ถับเกิดบุญสนเพราะความฉลาดความฉลาดเป็นเหตุบุญก็เป็นผลเป็นฉลาดหาะความสิเจอตรงนี้ มีความลาะลาเรียนตายไม่สุขจะกิจจะประโยชน์ปัญญามทำกิจตอนให้ผงแพร่เม่สุขเอังวิธานสาสปนอนี่เป็นคำสาสั่งของพระเจ้านะฮไปย้ายอาไปนัานก็บอกว่านุปบาโดนปะคาตัว,ว่าไปจนไปย้ายในการไม่ตกไปกล่าวไม่กล่าวร้ายไม่เบียดเบือนไม่ทำลายคนอื่นแต่ถือ เราเปิเเสังีปาขังเิกิงนกาตาจะพาตัดสินประมาณการจนการใช้จจะตนาสนังให้ังิ่ดีในตีที่หลับนอนังที่จเจะอายุต ทำผิทัท้มนันยิน่งให้ย่อนสมรรถภาพมีมมมส,สิเละทัง้งหลายอย่านทั้งหลายโดยการทางาติลังนี่เป็นคำสอนที่จะทั้งหลายอีกเช่นเดียวกันหว่ามันเปิดมันก็หมดมันคือจะยอมคิดยิ่งไม่กล่าวิดเป็นไงทั้งนี้ จิตผ่องใสไม่แับจิตย,ยังไงจิตผ่องใสวกเขากับเป็นความที่เกียที่ข้านความหวนความแท้วเดาขยันแต่ความตับสองเองกุไทยแต่แปตัดป็งค,ความองแท้นนะแต่ว่า่แท้วส้กับตำปทานเลยเป็นสุะละงี้โม่จตายโง่ต่อตัวเองโม่ต่อคนเมยาจีตท,ที่เด็กนี้ตัวเอง ที่ใจของหลงพ่อามาจากไหนความตลาิญมันเป็นกาปกระมังกรโปรงจิตีจขาจิตความอดทนจิตขาความอดกั้นนี่ป็นทำานอยยที่ท่หนถ้ามีอบคนคนนี้อดทนย่าลอดทนเป็นตัวขอเราเราไปที่รับผิดชอบเราทุกคนทุกคน มูลกรรมฐานนี่เป็นสำคัญให้สอนไว้ถึกนติดตายตัวไปเลยหาที่พักเนี่ยมูลกรรมฐานเสียสารลมมานาคะามีตาตัดโตเนีตัดลมแล้วมัหลงหนังถะไหลงหนังออกเงี้ยหลงไปที่ไหนผมที่สารก็ กอให้เป็นภัยแต่บ้างหัวใจเป็นไพ่ลุแบบผมแบบผมของเต็มยยั่นมดก็เถอะดัมันเต็มไม่แน่ดีมันจะ็นอย่างนี้ทำที่างก็เตกตนาดนี้ตกั้สงนดูนะ คเวลาเป็นแบบะแปลงแคนต้นกระจายหมดคนเป็นพันๆหมื่นเพราะความหลงมันแ้งเลงเลอเลี้ยง้าเลือมแป้งกเนาคือจลกหาุกคนาเงนโคตรเทรันนะครับเลยคนเนโคตรเไรั มีถึกเป็นกระดูมีอะไรไปมีกระดูมีเหลยองมากที่กระดูมัจะอนหนาวลุออกมาที่หนาหนาคนทลุออกมาทั้งตัวมันเดียกระตุวยรูงร่าแงโลกตัวช้นหน่อยนน่องเยอะบอกมาต่างางความหนามันไม่ เข้ากระดาษเลยทิศทางไหนก็กอับมาะหน่อเนี้ยงระหาย,ย,าย,น,ยน้งานเกลียดนันเลอดทั้งนี่พนกงานเห็นอักความจริงที่เป็นจริงนะแล้วไม่ฝืนไม่ทินเกียวแลระว่าสว่างามทัานละหาวาาหาว่าาไม่จริงน,น เขาดิเด็กขึ้นมาลยความจริงไม่ท่ที่เด็กก็หมดไปควา้วคหมายถึงหมดดูนม่คืนทั้งวันดูมดันเป็นหลังไปเยนวิชาหลังทั้งันกระดูกม,มันจกที่มีในตัวตรงนี้หม,มาหเยนดูหมดข้างบนข้างหลังข้างในมามนที่ทายขยายอกมาหมดเป็นชัดตับไร นเก่าใหม่ออกมาขั้นมาที่นียหมดเขาป้องวีองเราต้องหยิดต้องทายหมดทนนี้จะเชือเป็นผูมีัญญาสลาดสนามธแ้วทั้งบอกมััสงบเองมันหุ่นเพราะสิ่งเหล่านี้เองมันวุ่นพ่อปีนเกลียวปีนาันธุ์ที่นาทำควเิงนะ กายถ้ามีความสงบแล้วอย่ากอยาเนเข้าใจว่าจะมีความมันมีในขัสนาเขามนเข้าใจไม่สงบกายเป็นสิ่งที่ากายไม่งสงบก็ยังไม่เห็นคุณค่าขะรับอารไม่เห็นคุณค่าของใ,ใจกวเองถ้าสงบก็เรื่อง้ ความแข็งมรงเต็มก็เริ่มมีความหบังเริ่มมีขึ้นเรื่อยๆพอสงบคันอยู่แล้วมันก็มีความหบังที่จะก้าวไปือมีหลักมีเกณฑ์ภายในใจยที่เจอนาเข้ามากเลยก็ยิ่งโหใครมีสนุกานาาม,มากพิจญาณพระสุพรรณขังอนัตตาเลยหมักเพราะโลกอันนี้มันเต็มด้วยสิ่งนี้เลย มันหาความเกิความงามความจริงมมายถึงมาจากที่ไหนไม่มีเจอสงอย่างไรเหนไม่มีตั้งเร็จสงขึ้นแล้วก็แตกแสความจริงมันมีแต่อย่างรตามหลักธรรมแน่้ม right. ีแต่กองสุภาษทางกองทุ่ข้าตาเต็มเขาเต็มเราเปันยาวพิจารณาไปอย่างนี้แล้วจะตื่นไหม ใจมันไม่ตื่นเต้นไม่ฟุ้งเฟ้ออลมันก็สบายขนาดนี่สงบที่มันสงบเพราะใจมันกระเพื่อมโดดตรงนั้นโดดตรงนี้ว่านันจะดีอันนี้สั้น้วยะงามหนันจะผมมักสมหมายหนังสมจิตสมใจมันไม่มีอะไรสมออกนอารู้ออกทางของคแเ้วหาความสงบไม่เจอหาความสบายไม่ไม่เจอ ที่นาตำละ่ะเป็นขันสอนงน่นนายังไงต้องเจอภาวนาไม่สงบกุ้มนันมันสงบกับการคา้นตัวเราจะค่อยๆเอาความกระหนักมาจากที่ไหนทำในคมม้นในคิดจะไม่มีสัญญาสัญญาคือสิ่งที่ ผิดขึ้นได้จากการค้นการผิดชอบพิจารณาแต่ไม่เกิดขึ้นพบพบพเพราะความปีกเชียยนอนเฉยเฉยกลายปัญญาเกิดเนื้อจะข้องงน่นจะเกิดปัญญามไม่เกิดมีแต่ปัญญาสุภาษิ์ร่างกายมีปัญญาปัญญามันเห็นก็จร,ริงจริงอัศจรรย์กระโดดสองเวรหรูน้ำตาเลื่อด ิตมันจาเข้าไปมันเห็นประจักษ์กับใจจริงความเห็นเรื่องความคาดนะนิยมเป็นอย่างเราไม่เห็นดังนั้นเราก็ต้องคาดคะนิยเราต้องคาดต้องหมายต้องสมมุดขึ้นมาเพราะจิตติดปติสมุิติดความคาดต้องหมายความสำคัญเราเองน่แหละมันติดถึงเชื้อลเลงานอะไรเราไม่เห็นมีงามแต่มันมันเข้าใจเอาอย่างนั้นแล้วก็ติดความตั้งใจความคิดของตัวเอง รับสำนักเป็นดีไปเลยความคิดของตัวเองนพิจารณาตามความคิดของมันถือพระอจิตาจาทางนการทุกครงหน้าตาให้จิตมันคิดเป็นงากล้องไปตามนั้วมันก็สงบมันยังไม่เห็นประจักษ์ก็นมัไม่เห็นในนั้นมันก็สงบมีรางประจักษ์มันถูกข้างหน้ามันจาะลงไปกาง เราปวดมันเยอะโดยหมดมันซึมเาีไปทุกแหนงของร่างกายขอส่วนต่างๆยิ่งม,ม,มันกังวลมันพิจารณามันซึมซาบหมดเห็นชัดเจนเสร็จความกังว้งวทั้งอยู่ด้วยกันมาไม่เหมือเนเคยกันเลยทีม่มาเห็นกันวันนี้หรือตายมันอยู่้งแต่วันเสด็จทำไมจะขัดขวไม่โบกทำไมจะขัดขวไม่รีบอะไรเพิ่งมารู้วันนี้มาเห็นกันวันนั้น หน่งตื่นตื่นร่างกายขาดสะบันลงไปขาดสะบันลงไปของกบลงไปตายลงไป,ปท,ที่เห็นรัดเจนเีราะงั้นมันลงนนเป็นที่ทร่างกายต่างๆเลงตาสภาพมันก็ปล่อ,อยเป็นที่ทเมันกลงหายเงียบเลยเพ่อความรู้ กิทั้ลายกายเป็นอากาศสภาสว้างเป็นอากามีความรู้มันก็ว่างอยู่แล้วในตัวมันมีความอิดก้อนขีงคือเขาเราก่ออะไรอยู่ในจิตเป็นนำความคิดความรู้ล้วนมันลอรล่องตัวเข้ามาสู่ความ้เป็นตัวตัวแล้วมันก็รู้เรื่อเมนสบายเป็นหพิจาณอี มันจะเห็นเกินลักษณะใดาาก็จับความลักษณะที่เย็นี้ไม่ต้องไปคิด่อยของเก่าที่เคยรูเ้เคยเห็นมาใาเห็นดังนั้นดังนั้นดังที่เคยเห็นนั้นไม่้องมันเห็นลักษณะใดก็เ,เอาจับลักษณะนั้นขึ้นมาที่งานปัจจุบันมันรู้มันไปอยื่สรุปความเงาการที่จะณาการมันรู้การอนสอนศักดิ์ต่อไม่ยอมพิจารณ เพราะนี้แล้วมันมีเหตุมีผลเมาอรู้จริงๆเนี่ยมันล่อยอรปทานความคือกานี้หมดลงนำมาทำประเวทนาขันญาติขานญาณเมตติจนาเข้าใจถ้าเกินเช่นเดียวกับสนรูปคือการนี้แล้วมันก็ล่อยมันพอแล้วมันล่อยพอเข้าไปเกินหลักหลักต่อยเข้าเข้าถึงตัวจิตซึ่งเป็นสมมติท่านเอ๋ท่านเยี่ยบ ให้เอียดจุดเป็นจุดเป็นพาชนะของภพของชาติเสีิชาห้ามหันเข้าไปลงนั่งขึ้นนาโดยมั่งเลยอักหนักสามเสียการทุกของต่างนียู่ในใจนั้นเพราะควาเป็นสมมติยู่สมมติงานนี้มันหัวใจใจจงการจึงมีจนเป็นสมมติขึ้นนาเข้าไปก มันเล่าของมันแล้วมันก็ปล่อยเนี่ยฟังสิจะถือไว้ทําไมรู้แล้วถือไว้ทาไมมันสลับทันทีเพราะสิ่งที่ถือไว้ทั้งหมดมันเป็นเรื่องของที่เดียวเป็นเรื่องอุปทานเป็นเทียนเป็นน้าทั้งนั้นทั้งวนด่าคนกลางวนละเอียดวนแรกกับเทียนตปงน้่วนแรกเกิดอุปทานความกังวลจิตใจมากน้อยจะตามส่วนความดีความถือ เวลามันรู้รอบส่วนหนแล้วมันก็ปล่อยส่วนาดาบรู้รอบแล้วก็ปล่อยส่วนกาลางรู้แล้วแล้วรอบแล้วก็ปล่อยส่วนละเอยียดสุดยึดจักับเชื้อแ่งพวกที่อยูมม่ฝังอยู่ภายในรู้รอบแล้วกส็สลับตัดทิ้งนะรู้แล้วต้องปลอง่อยทลังไม่หยุดสุดพลาดไปแล้วแต่ความมือสุบเล้อนรู้ออกจะทีดจะถืออะไรมันพอทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เราเดือดราหามกันว่าจะมาเมกเป็นของจริงแล้วไม่ต้องรักษาไม่ต้องยึดไม่ต้องถึงไม่ต้องห่วงเรีนกามันจริงอันหนึ่งไม่มีสองจะเป็นขวงเพื่ออะไรรักษานี้เพื่อนั้นักษานั้นเพื่อนี้ไม่มีที่พานังตะลังสุขขังี่ว่าเป็นไหนไม่ว่าเป็นธรรมชาตินั้นตากุดตัวขึ้นมาในใจจะเอาอะไรมาว่านี่ผ่านเป็นดได้ ทำให้เห็นกสกค่กับใจชาวว่านิพพานถึงบริงได้พระพุทธเจ้าทั้งหลายท้งนนิพพานเป็นยอดเยี่ยมขยันยอดเยี่ยมอะยพระไทยท่านสิบริสุทธิ์ยังม่วนนั่งมีอะไรยอดเยี่ยมยิ่งว่าใจคือพ้นจักติเบตตั้งหลายหนต์โลกมนตอสมุนอย่นั้นจะมัไม่มีอะไรควรแต นแตู่มีนงน,น,มมน,มนีน้นแล้วมันยอ,อ,อดนความพิเรียนมันก็ทักมาเหี้ยนะคุราได้ไม่อย่างนั้นต้องตัดต้มแทบตาที่จะได้แสดงความเข้าใจเข้นมาอันเป็นตันไมายาวพิเรียี่เองตัดค้างสู้ออกเป็นทางแทนที่จะเป็นนั่นเรืาก็หยิ่ในทำาิ่นั้นกับเคะองเราไม่เค,ย,ค,ย,คยมีวาสนาเอ เวลาสั่งสมวิเดชทั้งวันัม่กินอาวาัตนามาจากไหนไม่เอามาคำมั่งหรือมาเคลือบแต่งมาสั่งสมวิเดชเป็นของเกิดธาละมุกมันเป็นเครื่อง,ของเขาเรื่องโดนกระแท้ทำไมถึงสั่งสมได้มันไม่ร้อนหรือถึงเวลาจะาไปมาที้ตัวทิ้งขี่ได้จะพาะ่า,ากเจาจับตัวทำไมฆ่าไม่ได้หาว่าหมดกำนังว่าจะมาหรือเวลาไปมาที้เองไม่ว่าสนามมาจากไหนร้อนทั้งร้อนจะแค่จะต,ตายทนสูบอย่างนีก็ง่เป็น เลยคนตายไปแล้วเหนว่าที่ถอนของนี่หว่าปัญญาคิดอย่างนี้เอะเวลาจะรู้ถอนตนพ้นจากทุกทำมาเอาความชอบความถอยมาเป็นเจิตฝังเข้าใจแล้วจะไปได้หรือเมื่อมีจิตฝังอยู่แม้แต่ทางเดินมีไม้ล้มทับทางไปไม่ได้จิตใจเมื่อมีที่เดเครื่องจิตฝังอยู่แล้วมันจะไปได้ไหมแล้วจะเบิกจะเพิ่มจะถอนมันออกเื้อยวิธีใดถ้ามใช้ปัญญา อย่างที่อธิบายมาตะกี้เพราะงั้นเราไา้ถึงแดนพ้นลุกแล้วใครจะว่าอะไรนะี่อย่างถึงไดนมีสนุกดูสัตว์โลกดูมนุษย์มันนา่าดูสุดท,ท้ายดูอยู่ในวงกลมสนุกดูจริงจริง เรื่องมันมันมีสาระอะไรเนี่ยเราจะดูอะไรก็จะดูจน,นเอเ๊ะเกมต่อเราจะอินิคมาเทียบกันระหว่างความรู้ที่มีที่เหลือครอบนำอยู่กับความรู้ที่พ้นจากที่เหลือแล้วกันแต่วันนี้รู้อะไรบ้างพี่เต้ยง,งานต่างๆที่บ้านหนุนทุกคนขอขอบพระคุณทุกท่าน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ